กับการที่ พระต้องนั่งสูงแล้วก็ต้องนั่งพื้น
อืม
เขาก็ต้องนั่งบนเสื่อทั้งหมดอาตมานั่งบนเวทีแค่นี้เขาก็งงละนะ แค่นี้เขาก็งงละ พอมาถึงตอนจะกราบปุ๊บเขาก็หันไปมองแล้วอาตมารู้เลยว่ากำลังอึดอัดละ บรรยากาศเริ่มอึดอัดขัดข้อง อาตมาก็บอกว่า เวลาเธอจะกราบนะ เธอไม่ต้องคิดว่าฉันเป็นพระจากศาสนาพุทธหรอก พวกเราเรียนหนังสือกันมาทั้งนั้นใช่ไหม มีครูเก่งๆไหมในชีวิตมีเธอคิดว่านี่คือครูอีกคนของเธอนะ กราบครูก็ได้ไม่ใช่กราบศาสดาไม่ใช่กราบนักบวช โอเคไหม หลังจากนั้นกราบพร้อมกันปุ๊บเลย
<laughs>
กราบครู เวลาเรากราบพระพุทธเจ้าเราก็คิดว่านี่คือครูของเราอีกคนหนึ่ง กราบพระเยซูเราก็คิดว่านี่คือครูเก่าของเรา
อืม
เรารู้จักมาก่อนครูที่ชื่อพระพุทธเจ้า เห็นไหม
อืม
ในชีวิตหนึ่งเราควรจะมีครูหลายๆคน ใช่ไหมลูก เหมือนเราไม่เคยปิดกั้นตัวเองจากร้านอาหารอร่อยอร่อยหลายๆร้าน
อืม อืม ใช่ใช่
ร้านไหนอร่อยก็ไปสิ
<laughs>
ไปหยุดตัวเองไว้ทำไม
เออ
ที่ร้านเดียว
ใช่แล้ว
ซึ่งมันไม่ดีต่อตัวเอง นะมันไม่ดีต่อตัวเองเลย
อืม
เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นนะวันหนึ่งเราจะเบื่ออาหาร
อืม
ฉะนั้นทำใจให้กว้างเป็นมหาสมุทร
อืม
นะ
อืม
อะไรที่ว่าดีครูที่ไหนที่ว่าเก่งเปิดใจให้กว้าง
อืม
ยอมรับเขาก็เป็นครูของเรา
อืม
เราไม่จำเป็นจะต้องกราบในสถานภาพ ซึ่งทำให้เราไม่สบายใจ อธิบายกับตัวเองใหม่ว่าเอาละอันนี้ก็ครูอันนั้นก็ครู พออธิบายอย่างนี้พระอาตมาท่องไปทำงานได้ทั่วทั้งโลกเลย
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ที่เวนิสปีก่อนมีฝรั่งคนหนึ่งเขาไม่มีศาสนา เดี๋ยวนี้ชาวตะวันตกนั้นมีแนวโน้มที่ไม่มีศาสนาสูงมาก
อืม
เขายกมือถามพระอาจารย์ว่า ผมไม่มีศาสนา ผมเป็นคนที่ใช้ได้ไหม <laughs> เอ้าเราคิดว่าถ้าอยู่ใช้ไม่ได้อยู่จะอยู่มาป่านนี้เหรอ <laughs> คุณไม่มีศาสนาคุณมีครอบครัวไหม มีครับ มีภรรยาไหม มีครับมีลูกไหม4ครับ ทำอะไรทุกวันนี้ ผมบริหารห้างสรรพสินค้า4แห่งครับ สำเร็จไหม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่า ก็ถ้าไม่สำเร็จเขาก็คงไม่ให้ทำนะ คุณติดคุกไหมไม่เคยครับติดยาไหมไม่ครับ อาตมาว่าพอแล้วถ้าดีขนาดนี้ไม่ต้องมีศาสนาก็ได้
อืม <laughs>
คุณไม่จำเป็นจะต้องนิยามสิ่งที่คุณทำอยู่ว่าเป็นศาสนาเสมอไป
อืม
คุณจะเรียกมันว่าปรัชญาชีวิต the art of living the way of life
อืมใช่
religion Philosophy
อืม
อะไรก็ได้ถ้ามันทำให้คุณประคับประคองชีวิตนี้ให้เป็นคนดีของตัวเองคนดีของครอบครัวคนดีของสังคมไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์
อืม
ถ้าคุณดีได้ขนาดนี้คุณไม่ต้องอ้างพระเจ้าหรืออ้างใครก็ได้ทั้งนั้นละ
อืม
คุณเป็นคนที่ใช้ได้แล้ว
อืม
ศาสนาทุกศาสนาที่สอนกันอยู่ก็เพราะว่าต้องการให้คุณเป็นคนแบบนั้นไง ถ้าคุณเป็นอยู่แล้วคุณไม่ต้องอ้างก็ได้
อืม
แค่นี้คุณก็เป็นคนที่ โลกต้องการแล้ว
อืม
เห็นไหมฉะนั้นพอเราเปิดใจแล้วนะโอ้โหโลกนี้นะมีสีสันมาก มีอะไรให้เรียนรู้เยอะจริงๆดังนั้นถ้าโยมปลดล็อกตรงนี้ได้นะ
ใช่
โยมจะเห็นว่าโอ้โหมันมีกูรูอีกเยอะเหลือเกินที่น่าเรียนรู้ด้วยเนาะ
อืม
ใช่ไหมลูกอ่ะปรบมือให้หน่อยถามดี
ผมอยากจะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดมานานเลยนะผมแบบเรื่องนี้เป็นที่ผมเรื่องที่ผมไต่ตองมาทั้งชีวิตอะเรื่องของเอ๊ะศาสนาไหนดีอะไรเงี้ยเราก็ผมเป็นคนชอบค้นคว้าไงชอบค้นคว้าแล้วก็ไม่ใช่ว่า เชื่ออะไรตั้งแต่แรกแล้วใครบางคนก็ ใส่สีศาสนาอื่นด้วยนะแบบ เนี่ยศาสนาโน้นเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยมีเป็นลัทธินะเว้ยแต่ผมต้องไปหาความจริงเองก่อน ผมต้องอยากรู้อะตกลงสิ่งที่คนพูดคนอื่น ใส่ร้ายป้ายสีศาสนานั้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าวะขอไปดูหน่อยดิไปค้นคว้า แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมมาตกผลึกนะให้เป็นไอเดีย ก็คือผมก็ อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเยอะเรื่องของ จิตวิญญาณที่เขาไม่จำเป็นต้องเอาบางทีพิธีกรรมอะไรเกี่ยวกับความเชื่อของศาสนาโดยเฉพาะบางอันมาพูดไงแต่ว่า ผมถือว่า ทุกศาสดา มีปัญญาหมด ผมเป็นคนหิวปัญญา ผมเอาได้หมดอะถ้าพระพุทธเจ้ามีสิ่งที่ดีแล้วผมฟังแล้วผมชอบผมก็ขอมาใช้ด้วยถ้าพระเยซูคริสต์มีสิ่งที่ดีแล้วผมชอบผมขอมาใช้ด้วยถ้าเราจื้อมีลัทธิเต๋านะถ้าเกิดเขามีสิ่งที่ดีสอนผมก็ขอมาใช้ด้วยเอาหมดดร.เวนไดเออร์อับราฮัมฮิกส์ผมขอมาใช้ด้วย ซึ่งผมคิดว่าเราทุกคนในที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือศาสนาของตัวเอง เข้าใจคำนี้ป่ะเราช้อปปิ้งเราเหมือนกับเราช้อปปิ้งปัญญามาแล้วเราก็เป็น เราเป็น คืออย่างนี้มันคิดอย่างนี้มันอิสระมากเลยเราไม่ต้องมาแบ่งแยกกันนึกออกป่ะคือพอเราถูกตรีหน้าว่าศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธคราวนี้มันเริ่มแบ่งแยกคนละ แต่ผมชอบอะไรที่ รวมคนกัน เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่ต้องมาแบ่งแยกทำเป็นตาบอดสี ไม่มีสีผิวสีดำไม่มีผิวสีขาวไม่มีศาสนาไม่มีศาสนาพุทธไม่มีศาสนาคริสต์เราเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลยเป็นพี่น้องกันมี ผู้นำจิตวิญญาณคนหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นติชนัทฮันที่พูดบอกว่าถ้าพระเยซูคริสต์กับพระพุทธเจ้า หรือและพระศาสดามูฮัมหมัด มาเจอกัน เขาคงจะมานั่งคุยกันแล้วบอก สิ่งที่เธออธิบายแบบนี้ ก็คือสิ่งที่เราพูดเรื่องเดียวกันน่ะเขาอธิบายคนละแบบใช่ไหมเพราะว่าเกิดคนละสมัยเกิดคนละประเทศเกิดคนละยุค
อืม
ก็ต้องอธิบายอีกแบบนึงอ่ะที่จะให้คนยุคนั้นเข้าใจ แต่ว่าจริงๆแล้วก็พูดเรื่องเดียวกันหมด ถ้าเกิดมนุษย์เป็นมนุษย์ยังไงมันก็ต้องมีสัจธรรม ที่ apply ใช้ได้กับมนุษย์ทุกคน โดยไม่ต้องมาแบ่งว่าเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ผมว่า คิดแบบว่าเราทุกคนเป็นพี่น้องกันดีที่สุดละใช่ไหมฮะนี่เป็นความเห็นของผมนะก็ มันทำให้ผมสบายใจอ่ะมันทำให้ผมเบาว่ามันจะไม่ต้องคิดมากเราขอปัญญาคนนั้นคนนี้มาแล้วเราก็เป็นแหล่งรวมปัญญาหนึ่งที่เท่านั้นเองนะครับ
อืม ฝั่งนี้ถามไปแล้วสองคำถามขอฝั่งนี้บ้าง มีไหมมีไหมลูก
น่ะเชิญเลย
ค่ะตอนแรกที่พระอาจารย์กับอาจารย์บัณฑิตพูดถึงเรื่องของว่า เวลาที่เรามีความท้าทายเกิดขึ้นมาในชีวิตอะค่ะ แต่ก่อนเราจะได้รับการเรียนรู้ว่าให้แบ่งความท้าทายนั้นออกไปเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเราบริหารจัดการได้ และส่วนที่บริหารจัดการไม่ได้เนี่ยเพราะเป็น ปัจจัยภายนอกเนี่ยให้เราปล่อยและวางไป คราวนี้เนี่ย วินพบว่าเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยมันทำให้ความเครียดเราน้อยลง แต่คำถามคือแล้วมันจะทำให้เราไปไม่สุดหรือเปล่า ด้วยความที่จังหวะของการปล่อยวางเราไม่แน่ใจว่า เอ้ยอันนี้จัดการไม่ได้ละปล่อยเลยดีไหมหรือเฮ้ยมันต้อง
โอเคเข้าใจคำถามแล้ว
อีกค่ะ
เดี๋ยวผมขอตอบก่อนได้ไหม
ตอบเลยอันนี้ บัณฑิตต้องถนัดแน่นอน
<laughs> ผมมีอย่างนี้นะคือ เวลาผมตั้งเป้าหมายอะไรเนี่ย คือผม พอเป้าหมายชัดเจนปุ๊บ ผมรู้ว่าผมทำส่วนของผมอะ ที่เหลือจักรวาลจัดการแล้วแบบสบายใจด้วยคือผมทำอย่างนี้รู้ไหมผมเวลาผมทำผมตั้งเป้าสมมุติว่าตรงนี้ เป้าหมายคือที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา300 ล้านบัณฑิตไม่มีเงินซื้อหรอก300 ล้าน400 ล้านกว่าจะสร้างขึ้นมานี่ก็เป็น10 ปีถ้าสร้างแบบนี้นะกว่าจะถมดินก็ถ้าเกิดเริ่มจากที่ดินเก่าถ้าเกิดเริ่มจากที่ดินโล่งเลยนะไปช้อปปิ้ง 300-400 ล้านแล้วถมที่ดินสร้างตึกเลย ผมแก่พอดีเกือบ60พอดีกว่าจะมันเกิดขึ้น ผมบอกโอเคผมทำที่ผมทำได้คือจินตนาการ เริ่มช้อปปิ้งแล้วไม่สงสัยด้วยมันจะมายังไงไม่สงสัย แล้วผมก็เขียน ตีตาราง ฝั่งหนึ่งเขียนว่านายบัณฑิตทำที่ทำได้ อีกฝั่งหนึ่งจักรวาลทำ และที่จักรวาลทำงานหนักๆทั้งนั้นเลยผลักไปให้จักรวาลหมดเลยแล้วผมก็เป้าหมายก็เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ชิวๆแล้วเราก็ทำส่วนที่เราทำได้ นี่คุณจะไม่คุณ ถ้าคนไม่เคยมีประสบการณ์ ในการที่ปล่อยวาง ปล่อยวางนั่นคืออะไรให้จักรวาลเขาแบบ organize ตัวเองนึกออกป่ะเมื่อเช้าผมสอนเรื่อง law of vibration จำได้ไหม คือกฎแห่งการสั่นสะเทือนเมื่อไหร่ที่พลังความคิดของคุณเนี่ย มันชัดเจนปุ๊บเนี่ย องค์ประกอบที่จะทำให้ ความฝันนั้นเป็นความจริงมันเริ่มเคลื่อนตัวละ มันเริ่มเคลื่อนตัวแล้วเริ่มถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ แต่การที่คุณไม่เชื่อการที่คุณไปกังวลกับมันไปไม่ปล่อยวางกับมันสงสัยว่าเฮ้ยมันจะมาได้ไงวะเพราะกูไม่ได้ไปทำทั้งหมดอ่ะแล้วฉันไม่ได้ไปเอาเงิน300 ล้านมาซื้อ การที่คุณทำอย่างนั้นมันคือมันผลักมันออกไปอ่ะ มันเป็นการไม่ปลดล็อกเป็นการไม่อนุญาตจำได้ไหมที่ผมสอนเมื่อเช้านี้การที่คุณต่อต้านความฝันนั้นนะแต่เมื่อไหร่ที่คุณโอเคฉันทำสิ่งที่ฉันทำได้ ไปเรื่อยๆ แล้วในระหว่างที่คุณเดินไปเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นทางมากขึ้นละ คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะมันเริ่มเห็นทางมากขึ้นเฮ้ยมันมันดีเว้ยเราทำงานร่วมกับจักรวาล ใช่ไหมภาษาคริสเตียนเขาจะใช้คำว่าทำงานร่วมกับพระเจ้าเหมือนเราข้างในเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะเว้ยเรามี partner ซึ่งเป็น พูดง่ายๆก็คือ ผมจำได้กฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง Universal Manager ผู้จัดการของจักรวาล เวลาคุณ เป้าหมายชัดเจนมันจะเริ่มดึงดูดองค์ประกอบทั้งหลายเข้ามาสถานการณ์บุคคลที่จะเสริมให้ความฝันคุณเป็นจริง แต่ถ้าตาคุณเนี่ย คิดแค่ว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมือฉันสองมือสองแขนสองขาเนี่ยเท่านั้นเอง คือมันจบคุณจะไม่ได้ใช้ไอ้พลัง กฎแรงดึงดูดทั้งหลายแหล่ที่กฎใจจักรวาลรู้อะว่าเขามองลงมาเขารู้อะเฮ้ยมันต้องเอาอะไรมาประกอบกันบ้างวะ แต่คุณมองแค่ตาของคุณเล็กๆเนี่ยแค่นี้มูมิว แล้วเราก็คิดว่าต้องสองมือของฉันเท่านั้น ใช่ป่ะไอ้ตรงเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ภายในปีเดียวนะเป็นแบบเนี้ยเป็นของผมทั้งหมดเลย เพราะพอผม แค่เชื่อ แล้วผมไม่เคยสงสัยเลยผมรู้ว่า มันมา ผมว่าแอคไปเรียบร้อยแล้วว่าเดินไปเรียบร้อยแล้วว่ากูเป็นเจ้าของทั้งหมดเดินแบบกลางเลยเดินแบบเนี้ย เดินทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแบบว่าเข้ามาเดินเข้ามาแบบ practice เลยนะเว้ยฝึกเลยว่าเดินแบบกลางออกมาถ้าคุณเป็นเจ้าของแล้วกูจะแอคแบบไหนวะเนี้ยเนี่ย ก็ เราที่ผมสอนไปอ่ะให้รู้สึกว่าตัวเอง อย่างที่ท่านบอพูดถึงบ่อยๆ ที่สอนท่านบอก็สอนก๊อตมาเล่าให้ผมฟังผมก็เลยเรียนรู้ด้วยเอาตัวเองไปเฉียดความฝันบ่อยๆแอคไปก่อนว่ากูเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วมันก็มาแบบง่ายๆเลยแป๊บเดียวปีเดียวนะครับ
ตรงนี้พระอาจารย์เติมนิดหนึ่งก่อนจะลงมานะ มีศิลปินคนหนึ่ง ดาราช่องสาม น้องก๊อตจิรายุ
เมื่อกี้เขามาเจอ
ก๊อต มาป่ะเจอยัง
เขา
ก๊อตจิรายุเนี่ยเมื่อ ต้นปี มาบอกอาตมาว่าพระอาจารย์ คือตอนนั้นเขากำลัง ฝึกกล้ามเนื้ออยู่ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยเขาถ่ายละครเรื่องบางระจัน พอดีพระอาจารย์เป็นที่ปรึกษาละครเรื่องนี้ อาจารย์บอก ลูกฝันยังไง อาจารย์ ผมไม่อยากไปเล่นหนังฮอลลีวูด อาจารย์บอกว่าถ้าลูกอยากไปลูกก็ต้องเอาตัวเองไป ใกล้ๆไปใกล้ๆเวทีของฮอลลีวูด ทำยังไงจะได้ไปฮอลลีวูดก็ไปอเมริกาสิ อย่างคุณให้ฮอลลีวูดมาหาไม่ได้หรอเพราะคุณยังไม่ดัง ใช่ไหม ถ้าคุณดังคุณค่อยบอกให้ฮอลลีวูดมาหา ตอนนี้คุณยังไม่ดังคุณก็เอาสิ เราก็คุยกันแล้วพระอาจารย์ก็พูดแค่นี้ แล้ววันหนึ่ง6 เดือนต่อมาน้องคนนี้โทรศัพท์มาพระอาจารย์กำลังจะไปต่างประเทศพระอาจารย์ครับ สั้นๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อินโดนีเซียครับกำลังถ่ายเรื่องโกกับกองถ่ายฮอลลีวูดครับ
อืม
ตอนนี้มี teaser ตัวอย่างหนังอยู่ใน YouTube แล้วนะพิมพ์คำว่าโก
อืม
เขาอยู่ในนั้นด้วย
อืม
และได้เล่นไปแล้ว1 เรื่อง
<laughs>
6 เดือนแต่ระหว่างที่ รอที่จะไปฮอลลีวูดเขาได้เล่นหนังฮ่องกงกับกัวฟู่เฉิงอีก1 เรื่อง
อืม
ตอนนี้เริ่มฉายไปแล้ว
อืม
ถามว่านี่คืออะไร อันนี้ก็คือจินตนาการ เราเป็นอย่างที่เราคิดนั่นแหละ แต่เราต้องคิดให้ชัด และเราต้องไปอยู่ใกล้ๆคนที่รุ่งอรุณนิดนึง ถ้าไปเล่าความฝันแล้วคนคนนั้นต้องสนับสนุนความฝันเรา
<laughs>
แต่ถ้าน้องก๊อตไปหาใครสักคนแล้วบอกลูก กว่าจาพนมจะไปขนาดนั้นนะลูกเอ้ย <laughs> อาจารย์ว่าอย่าคิดเลยเอาบางละจันเนี่ย ก็ไม่ได้ใช่ไหม ที่พอเราพูดปุ๊บโอ้โหวันนี้น้องมาหาพระอาจารย์พร้อมกับ teaser หนังตัวนี้ แล้วฝรั่งเล่นกันกี่คน แล้วพระเอกนางเอกฮอลลีวูดทั้งนั้นแต่เชื่อไหมว่าใน teaser หนังตัวนี้มีฉากหนึ่งที่น้องได้พูดด้วย แล้วช้าๆให้เห็นชัดๆไปเลยว่าเป็นหนึ่งเดียวจากเอเชีย
อืม
เก่งไหม
อืม
นี่แหละถ้าคิดชัดความสำเร็จมันก็ชัด
อืม
แต่ถ้าคุณสงสัยในตัวเองคุณลังเลในตัวเอง ความสำเร็จมันก็ไม่อยากมา shake hand กับคุณหรอกเพราะคุณมันกระจอกเกินไป
อืม ใช่
ใช่ไหม
อืม
คือความสำเร็จมันก็รออยู่เขาก็อยากเขาเรียกว่าอยากทำธุรกิจกับคนที่ชัดอ่ะ
อืม
คนไม่ชัดมันจะไปยุ่งทำไม
จูน
ใช่ไหม
จูนกันให้ติดไงพอเราความฝันชัดเจนปุ๊บเนี่ยไอคนระดับนั้นก็จะจูนกับเรา
อืม
นึกออกป่ะผมจำได้ไหมที่ผมสอนเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
vibration ไงถ้าคุณ
อืม
ตีโน้ตตัว A ไอตัวที่มันเป็น A ทั้งหมดอะระดับ A ทั้งหมดจะมาจูนกับคุณ
อืม
นี่แหละนี่เป็นเหตุผลที่ผมสอนให้คิดใหญ่เพราะความคิดใหญ่ๆมันจะดึงดูดคนใหญ่ๆเข้ามา ใช่ไหมนี่แหละ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเติมไว้ก็คือว่า เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตาม หลักที่พระอาจารย์ใช้และได้ผล อยากทำอะไรก็ตามนะอย่าไปเริ่มที่ข้อจำกัด
อืม
เริ่มที่จินตนาการ
ใช่
ถ้าคุณเริ่มที่ข้อจำกัด โอ้เราก็ตัวคนเดียวเนาะ
อืม
ถ้าพูดอย่างนี้คุณไม่ต้องเลย คุณควรจะล้มเหลวไปเลยตลอดชีวิต คุณคิดเดี๋ยวว่าเวลาที่คุณจะทำอะไรมันมีคุณคนเดียว
อืม
จริงๆเหรอ
อืม
เดือนที่แล้วนี่มีผู้บริหารของ UNHCR นะ UNHCR คือตอนนี้พระอาจารย์ได้รับนิมนต์ให้เป็นทูตไปช่วยเหลืองานด้าน Refugee ผู้ลี้ภัยโลกของ UN เดือนที่แล้วผู้บริหารก็ขึ้นไปเยี่ยมคือข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยสหประชาชาติขึ้นไปดูงานที่ไร่เชิญตะวัน ดูเสร็จเขาก็หันมามอง เขาบอกว่า มันไม่น่าจะเป็นงานของคนคนเดียวนะ เพราะว่างานมันกว้างมาก มันเยอะมากเราทำซะเยอะแยะมากมายไง อาตมาก็บอกใช่มันไม่ใช่งานของคนคนเดียวหรอกโยมอาจจะเห็นอาตมาโผล่ทั้งหน้าจอ แต่ข้างหลังอาตมานี่มีคนยืนเป็นแผงเลย
อืม
มีคนที่ทำงานเต็มเวลากับอาตมาด้วย แล้วมีคนที่ ไม่ได้ทำงานเต็มเวลาแต่พร้อมจะช่วยด้วย อยู่ทุกหนทุกแห่งในประเทศนี้หรืออยู่ในโลกนี้ ผู้ช่วยของอาตมามีทุกหนทุกแห่ง ฉะนั้นเวลาจะทำงานเราอย่าไปคิดว่า พวกเราตัวคนเดียวจะทำอะไรได้ ถ้าคิดเริ่มที่ข้อจำกัดโยมทำอะไรไม่สำเร็จ ฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็ตามให้คิดถึงจินตนาการว่าคุณอยากทำอะไร คิดตรงนี้ให้จบและให้ชัด ถ้าเราคิดชัดเดี๋ยววิธีการมันก็มาเอง
อืม
นะแต่ถ้าไม่กล้าแม้แต่จะคิดให้ชัด คุณก็ไปไม่รอด แพ้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นอยากฝากสั้นๆเลยเวลาจะทำงานไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ ขอให้เริ่มต้นที่จินตนาการ
อืม
มองเห็นสิ่งที่เราอยากเป็นมองเห็นสิ่งที่เราอยากทำให้ชัดไม่ต้องเกรงหน้าอินหน้าพรหมอะไรเพราะมันเป็นเรื่องในจินตนาการของเรา
อืมอืม
กล้าที่จะคิดก่อน ถ้าไม่กล้าที่จะคิด คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเฉียดความสำเร็จ
อืม
เพราะฉันแต่ในความคิดคุณยังไม่กล้าเลยแล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไง ใช่หรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งสั้นๆวันนี้ ตอนนี้เรามีตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อืม
ใช่ไหมคุณสุรพจน์ อายุประมาณอาตมาเนี่ยนะ กี่ปีอย่าไปว่าดูหน้าเอา
<laughs>
นะ อาตมาเป็นคนที่ไปช่วยวางศิลาฤกษ์ตึกหลังเนี้ย20,000 ล้าน โดยคนหนุ่มรุ่นเดียวกัน แม่ก็เป็นประธานกรรมการบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย แต่ลูกคนนี้ก็ไม่ขอเงินแม่ ลูกคนนี้จะทำเอง และไม่มีใครเชื่อเขาเลย ไม่มีใครเชื่อแต่อาตมาเชื่อ ฉะนั้นในการพาสื่อมวลชนต่างชาติมาชมโครงการ นอกจากชมที่กรุงเทพแล้วเขาก็ขึ้นไปที่ไร่เชิญตะวัน เราไม่ได้คุยกันเรื่องตึกเลย เขาชวนสื่อมวลชนให้ดูว่าเขาไปช่วยอาตมาสร้างโรงเรียนยังไง ไปช่วยอาตมาให้ทุนการศึกษายังไงไปช่วยอาตมาให้ทุนการศึกษาเณรยังไงไม่มีการพูดเรื่องตึกเลย แต่สื่อทั้งหลายก็เชื่อว่าเขาสร้างเสร็จแน่ๆเขาพูดแต่เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่มีใครเชื่อเขา แต่เขาเชื่อคนที่เชื่อเขาไม่กี่คนและเขาสร้างเสร็จ พอวันที่เขาสร้างเสร็จใช่ไหมมีการแสดงแสงสีเสียงจำได้ไหม ยิ่งใหญ่มากลงสื่อไปเยอะแยะมากแล้วก็มีสินแสมาทักเขา
อืม
ว่าที่ตรงนี้ไม่น่าจะรุ่ง โอ้สร้างทับป่าช้านะ ก็มีผู้สื่อข่าวมาถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์รู้จักกับคนสร้าง โดนทักอย่างนี้พระอาจารย์จะว่ายังไง พระอาจารย์ก็บอกว่าลูก เงิน 20,000 ล้านเนี่ย เขาไม่มีในมือเลยเขากล้าไปกู้มาลงทุน เขาไม่กลัวที่จะเป็นหนี้สินแสทักแค่นี้นี่ไม่ได้คายผิวเขาหรอก ใช่ไหม
อืม
นี่คือคนที่คิดใหญ่ คิดใหญ่แล้วทำใหญ่ แล้วก็สำเร็จ มีคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะมากมาย มันก็ถูกแล้วที่คุณจะไม่เห็นด้วยเพราะอะไรคุณไม่ใช่เจ้าของความคิดเนี่ย
อืม
ถ้าคุณเห็นด้วยก็แปลกสิ คุณไม่ได้คิดว่าจะสร้างตึกฉันเนี่ยคิด และฉันเนี่ยสร้าง ฉันเนี่ยลงทุนฉะนั้นถ้าคุณไม่เห็นด้วยเรื่องของคุณ
อืม
เห็นไหมนี่คือตัวอย่างของคนที่คิดใหญ่ทำ สำเร็จ
อืม
โดยที่ ไม่ได้เอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานเลย ฉะนั้นเวลาที่เราลงมือทำอะไรก็ตามถ้าคุณชาร์จไปแล้วคุณก็ชาร์จไปเลย คนอื่นจะไม่เห็นด้วยนั่นมันปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ
อืม
ไม่ใช่ปัญหาของเรา
อืม
ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา อย่าเสียเวลากับทรายในรองเท้า
อืม
ทรายบางเม็ดกระเด็นเข้ารองเท้า
ผม <laughs>
ทรายบางเม็ดกระเด็นเข้ารองเท้า คุณไม่ต้องตัดเท้าคุณทิ้ง
อืม
คุณถอดรองเท้าสะบัดสะบัดทรายออกแล้วสวม แล้วไปต่อ นั่นแหละสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะ
อืม
เอาละวันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาทุกคนนะ ที่มาร่วมกันฟัง TED and Talk มันไม่ใช่เทศล้วนๆนะมันเป็น TED and Talk
อืม
ก็ขอเป็นกำลังใจใครที่ทำอะไรสำเร็จอยู่แล้วให้สำเร็จยิ่งๆขึ้นไป ใครที่ยังอยู่กึ่งกลางระหว่างทางของความสำเร็จ นะ ยังชัดครึ่งไม่ชัดครึ่งยังลังเลอยู่ ก็ขอเป็นกำลังใจว่า ถ้าคุณชัดความสำเร็จก็จะชัด และใครก็ตามที่ทำงานใหญ่ๆแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็จงภูมิใจ
อืม
ยิ่งวิพากษ์วิจารณ์มากมายแสดงว่ามันยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จ
อืม
เพราะแสดงว่าเริ่มมีคนมองเห็นถ้าทำอะไรแล้วเงียบกริบแสดงว่า ไม่มีใครเห็นเลย จำไว้นะใครด่าใครวิพากษ์วิจารณ์แสดงว่าเขาเริ่มมองเห็นแล้ว
อืม
นี่ให้คิดอย่างนี้เสมอแล้ววันหนึ่งเราก็จะกลายเป็นคนสร้างประวัติศาสตร์ อ่านประวัติศาสตร์ที่คนอื่นเขียนมาตั้งเยอะแล้ว
อืม
เรามาเขียนเรามาสร้างประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังมาอ่านเราดีไหม ขอลายเซ็นคนอื่นมาตั้งเยอะเรามาทำอะไรให้คนอื่นขอลายเซ็นดีไหม
อืม
นะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนไปให้ถึงฝั่งฝันโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเธอ
ครับ
โอเค